สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ NATJI Channel นะคะ อย่าลืมกด Subscribe และ Like เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงวิธีการสมัคร Lazada นะคะ ซื้อของออนไลน์ บางคนอาจจะยังมีปัญหากันอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำอย่างไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่ไปที่ Play Store ที่หน้าจอค่ะ คลิกตรงที่วงกลมเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า Lazada พอขึ้นมาแล้วให้คลิกที่ปุ่ม Install เลยค่ะ รอระบบดาวน์โหลดสักพักนะคะเพื่อติดตั้งค่ะ เมื่อขึ้นเราให้คลิกที่ Open เลย ช่วงนี้ก็ให้กดข้ามไปก่อนนะคะ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของ Lazada แล้ว ถึงตรงนี้เรากดปิดตรงกากบาทไปก่อนก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้ให้คลิกโอเคไปเลยค่ะ เป็นลักษณะการคลิกที่ค้นหาเขาแจ้งให้เราทราบเฉยๆ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์สินค้าที่ต้องการซื้อได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแนทอยากจะซื้อเป็นก๋วยเตี๋ยวหอยหวาน หลัวซื่อเฝินนะคะ ก็พิมพ์คำนี้ไปเลย เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้นมาแล้ว มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ก็เลือกเอาว่าแบบไหนเนี่ยที่จะเหมาะสมในส่วนของรสชาติแล้วก็ราคานะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ เท่าที่ดูแล้วเนี่ยแนทคิดว่าน่าจะเลือกอันแรกนะคะ เพราะว่าราคาก็เหมาะสมไม่แพงเลย เดี๋ยวเรามาสั่งอันนี้กันนะคะ ให้คลิกที่เข้าใจก่อนพอเราเข้ามาในส่วนของหน้าของสินค้านะคะ แต่ว่าก่อนซื้อเนี่ยอยากจะแนะนำให้ดูตรงรีวิวก่อนค่ะ คลิกไปตรงที่ดูทั้งหมดนะคะของรีวิวเราจะได้ดูในส่วนเพื่อความแน่ใจนะคะว่ามีคนเคยซื้อสินค้าของร้านนี้ไปเยอะแค่ไหน เท่าที่ดูร้านนี้ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ เพราะว่าได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.9 เต็ม 5 จากจำนวนคนซื้อประมาณ100กว่าคน แล้วก็พอเลื่อนดูรีวิวเนี่ยได้ดาวหลายดาวเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเลื่อนไปดูเรื่อยๆกันก่อนนะคะ น่าสนใจ ดูแต่ละรีวิวแล้วเนี่ย มี 5 ดาว 5 ดาวนะคะ 5 ดาวเยอะมาก 4 ดาวก็มีแต่ส่วนใหญ่เป็น 5 ดาว เพราะฉะนั้นแนทตัดสินใจจะซื้อจากร้านนี้นะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วเราก็คลิกไปที่ซื้อเลยค่ะ กดคลิก แต่เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกของ Lazada เราต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราลงไปก่อนนะคะ หลังจากกรอกเบอร์โทรศัพท์ไปแล้วให้คลิกไปตรงปุ่มส่งผ่านทาง SMS นะคะ ซึ่งทาง Lazada จะส่ง SMS มาเป็นโค้ด 6 ตัวนะคะ เป็นโค้ดรหัส 6 ตัว เพื่อที่จะให้เราเข้าระบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกถัดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราต้องมากรอกที่อยู่สำหรับผู้รับสินค้าก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้แนทเนี่ยเคยกรอกไปแล้วแต่ว่าจะเข้ามาให้ดูว่าการกรอกข้อมูลส่วนตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดของเราชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะคะ มีอีเมล แล้วก็ให้เขียนว่าเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานแล้วก็กดบันทึกไปนะคะ ซึ่งก็จะบันทึกอยู่ในระบบ พอเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเขาก็จะเขียนเป็นการสรุปมานะคะ ว่าราคาสินค้าเท่าไหร่ ราคาส่งเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ พอกดสั่งซื้อแล้วเห็นไหมคะมีออปชันการจ่ายเงินหลายหลายแบบมาก ซึ่งเราสามารถ จ่ายผ่านทางบัตรเครดิต หรือผ่านทาง Wallet ถ้าหากว่าเรามีนะคะ หรือแม้กระทั่งการโอนเงินผ่านทางตู้ ATM หรือผ่านทางธนาคาร ซึ่งอันนี้นัดคลิกมาให้ดูก่อน ถ้าหากว่าเราต้องการจ่ายโดยการผ่านทางบัตรเครดิตนะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะการโอนผ่านทางธนาคาร ก็มีให้เลือกหลายธนาคาร ซึ่งไม่มีการบวกชาร์จอะไรเพิ่มนะคะ แต่ถ้าใครจะสะดวกนะคะสำหรับการเก็บเงินปลายทางก็มีการบวกเพิ่มเช่นกันค่ะ เรากดยืนยันคำสั่งซื้อไปเลยนะคะ เดี๋ยวได้สินค้าแล้วเรามารีวิวกันนะคะ
หากชอบวิดีโอของเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์กันได้ ที่คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวสินค้าที่เราเพิ่งซื้อกันไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ